อยากมีรายได้เสริม อยากมีเงินเข้ากระเป๋าอีกช่องทาง แค่แอดไลน์มาคุยกันมีทีมงานดูแลทุกขั้นตอนเริ่มต้นง่ายไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ทำได้ทันทีแอดไลน์กันมาเยอะๆนะคะ
เคยรู้ไหม บางครั้งแค่คิดดีก็ถือว่าได้บุญแล้ว ไม่ต้องพูดไม่ต้องทำ แค่ในใจเราคิดว่าอยากช่วยอยากให้อภัยหรือคิดเมตตา ก็ถือว่าเริ่มสะสมบุญได้ตั้งแต่ตอนนั้นเลย เพราะในทางพุทธศาสนาสิ่งที่เป็นรากของบุญไม่ใช่แค่การกระทำ แต่คือเจตนาหรือความตั้งใจนั่นเอง คำว่าเจตนา ในธรรมะ หมายถึงความจงใจความมุ่งหวังในสิ่งที่ดี เพราะเหตุนี้ แม้เราจะยังไม่ได้ลงมือช่วยใคร แต่ถ้ามีความคิดว่าถ้าเราพอมีเราอยากช่วยเขานะ นั่นคือการส่งพลังใจดีๆออกไปและถือว่าเริ่มต้นบุญแล้ว ยกตัวอย่างง่ายๆ คุณเห็นใครลำบากแล้วคิดในใจว่าขอให้เขาผ่านไปได้ นั่นคือเมตตาซึ่งเป็นบุญอย่างหนึ่ง คุณนึกถึงคนที่เคยทำให้เจ็บใจแล้วคิดว่าช่างเขาเถอะเราให้อภัย นั่นคืออโหสิกรรมซึ่งเป็นบุญเช่นกัน หรือแม้แต่คุณเห็นใครทำดีแล้วคุณรู้สึกอยากทำบ้าง แค่นี้ใจก็เริ่มโน้มไปสู่ความดีและสะสมแรงบุญไว้ในจิตโดยไม่รู้ตัว หลายคนเข้าใจว่าต้องลงมือเท่านั้นจึงเรียกว่าทำบุญ แต่ในความจริงแล้ว การเปลี่ยนความคิดให้ดีขึ้นในแต่ละวัน คือการเปลี่ยนพลังงานภายใน ให้สะอาดขึ้นเหมือนเรากำลังล้างใจให้เบาขึ้นใสขึ้นและพร้อมจะรับบุญที่มากขึ้นในอนาคต ดังนั้น ถ้าวันไหนเหนื่อยไม่มีแรงไม่มีเวลาออกไปทำบุญ ให้เริ่มที่ใจ แค่คิดดีคิดเมตตาคิดให้อภัย ก็เท่ากับเริ่มสร้างบุญให้ตัวเองแล้ว และถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ ฝากกดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานส่งต่อแนวคิดดีๆนี้ให้คนที่คุณรัก เพราะแค่แชร์ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการคิดดี